เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าหลบหนีสุดขอบฟ้า วูบที่แนบมากับคู่มือการแข่งขันเป็นแผนที่สามมิติชุดหนึ่งแสดงรายละเอียดของสถานที่ซึ่งเป็นสนามแข่งขันในครั้งนี้สันเขาลมเหลืองสันเขาลมเหลืองเป็นโลกเศษซากที่ไม่ค่อยแตกต่างจากภพกำเนิดสวรรค์มากนักไม่มีสิ่งพิเศษที่จะช่วยสนับสนุนการฝึกฝีมือบำเพ็ญเพียรแต่เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับการซ้อมรบ จากเหนือจรดใต้เป็นระยะทางยาวราวๆยี่สิบกิโลเมตรแบ่งออกเป็นพื้นที่ราบเขตป่าทึบและหุบเขาทอดยาวติดต่อกันเขตป่าทึบซึ่งเป็นพื้นที่หลักของโลกแห่งนี้เต็มไปด้วยหนองน้ำเนินเขาพุ่มไม้และถ้ำน้อยจำนวนมากตั้งอยู่บริเวณใจกลางของแผนที่และเป็นพื้นที่ที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ที่สุดในบรรดาทั้งสามสถานที่แห่งนี้ปกคลุมไปด้วยหมอกสีเหลืองซีดตลอดทั้งปีแม้ว่าจะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์แต่บดบังวิสัยทัศน์เป็นอย่างมากดังนั้นที่แห่งนี้ได้รับการขนานนามว่าสันเขาลมเหลืองเป็นที่คาดการไว้ว่าพื้นที่ป่าทึบจะเป็นสนามรบหลักของศึกครั้งนี้ภายใต้สภาพภูมิประเทศอันซับซ้อนทั้งปกคลุมด้วยหมอกเหลืองชั่วนาตาปีเพิ่มตัวแปรนับไม่ถ้วนให้แก่การต่อสู้ผู้เข้าแข่งขันอาจเผชิญพบกันในระยะประชิดได้ทุกเมื่อเข้าสู่ศึกตัดสินเป็นตายโดยไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวสภาพภูมิประเทศเช่นนี้เป็นแดนสวรรค์สำหรับการรบแบบกองโจรแต่หลีเหยากลับไม่ได้รู้สึกยินดีเลยเนื่องเพราะเงื่อนไขในการชนะของมันไม่ใช่สิ่งที่เรียบง่ายเช่นอยู่รอดในสันเขาลมเหลืองให้ได้ สองถึงสาม ชั่วโมงหรืออาจจะ สองถึงสาม วันแต่มันจะต้องเริ่มบุกฝ่าจากทางใต้สุดผ่านที่ราบป่าทึบและหุบเขาไปจนถึงที่หมายของมันทางด้านเหนือสุดซึ่งเป็นจุดติดต่อของพันธมิตรเพลิงดาราอย่างไรก็ตามฐานทัพของหอลายดาบตั้งอยู่ในหุบเขาลึกสองกิโลเมตรทางด้านของหุบเขาเป็นภูเขาหินสูงชันเสียดฟ้ามีเพียงเส้นทางสายเดียวทอดยาวกลางหุบเขาแน่นอนว่าหอลายดาบจะต้องวางกำลังป้องกันฐานทัพอย่างแน่นหนาแม้ว่าลีเหยาจะสามารถฝ่าวงล้อมออกจากป่าได้สำเร็จแต่ยังคงต้องบุกเข้าไปในพื้นที่หุบเขาระยะทางสองกิโลเมตรแห่งนั้นไม่มีหนทางอื่นอีก ยิ่งไปกว่านั้นตามเนื้อเรื่องที่กำหนดเอาไว้แม้ว่าหอลายดาวและชุมนุมหมัดเหล็กจะเป็นศัตรูคู่แค้นที่ไม่ยอมอยู่ร่วมฟ้าแต่หลีเหยาเป็นยอดฝีมือพักมารอันอื้อฉาวทั้งยังกุมแผ่นหยกที่ไม่ว่าอย่างไรพวกมันก็ต้องช่วงชิงมาให้จงได้ ดังนั้นทั้ง สองพัน คนจะยึดถือว่ามันเป็นเป้าหมายอันดับแรก หอลายดาบและชุมนุมหมัดเหล็กก่อนที่จะได้รับแผ่นหยก พวกมันจะไม่เปิดฉากต่อสู้กันเองอย่างแน่นอน มิหนำซ้ำอาจจะผนึกกำลังกันค้นหาและล้อมสังหารหลีเหยาเสียมากกว่า นี่มันยากลำบากกว่า หนึ่งพัน เท่าไปไกลโข หลีเหยาเริ่มปวดเสียนเวียนเกล้าขึ้นมา มันนวดขมับอย่างช้าๆ สายตายังคงจดจ้องศึกษาแผนที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า รูปพรรณสันฐานของโลกเศษซาก สันเขาลมเหลืองมีรูปร่างเป็นวงรีคล้ายผลมะกอก ส่วนปลายเลี้ยวทั้งสองฟากมีหุบเขาและที่ราบคับแคบ พื้นที่ป่าตรงกลางกว้างใหญ่กว่าทั้งหมด ฐานทัพของชุมนุมหมัดเหล็กและหอลายดาบตั้งอยู่ที่ปลายทั้งสองด้านของผลมะกอกนี้เอง และเงื่อนไขในการชนะของมันก็คือจะต้องแย่งชิงแผ่นหยกจากหลีเหยา จากนั้นต้องนำกลับไปที่ฐานทัพของตัวเอง ภายใต้การแย่งชิงของฝ่ายตรงข้าม นำแผ่นหยกใส่ลงไปในสมองกลผลึกวิเศษที่กำหนดไว้ในฐานทัพเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ในช่วงเวลานี้หากพวกมันไม่อาจปกป้องแผ่นหยกเอาไว้ได้ และถูกฝ่ายตรงข้ามแย่งชิงไป เวลาจะต้องเริ่มนับใหม่ตั้งแต่ต้นอีกครั้ง ข้อได้เปรียบเพียงหนึ่งเดียวของหลีเหยาก็คือมันได้รับอนุญาตให้ใช้อาวุธวิเศษ แต่อาวุธวิเศษทั้งหมดจะต้องรวมอยู่ในรายการอาวุธวิเศษที่สถาบันกำหนดไว้ จะไม่มีอาวุธวิเศษที่ดุร้ายป่าเถื่อนเช่น อัศนีสวรรค์เพลิงพระสุธา หรืออะไรที่คล้ายกัน แน่นอนว่ามันยังมีเวลาอีกห้าวันในการดัดแปลงอาวุธวิเศษที่ระบุไว้ในรายการ แต่นอกเหนือจากอาวุธประเภทดาบแล้ว อาวุธวิเศษอื่นๆ มีเงื่อนไขว่าจะต้องสามารถพกพาใส่ในเป้เดินป่าแบบทั่วไปเท่านั้น คำอธิบายจากทางสถาบันก็สมเหตุสมผลเช่นกัน นี่คือการหลบหนีไม่ใช่การต่อสู้ร้างผลาญ เป็นไปได้หรือว่าจะมีคนแบกปืนใหญ่แกนหมุนหกลำกล้อง และกระสุนปืนเต็มกองเหล็กขนาดเท่าโลงศพ รวมกับอัศนีสวรรค์เพลิงพระสุธาอีกสิบลูก เพื่อหลบหนีไปสุดขอบฟ้า ไม่ต้องพูดถึงว่าในสภาพภูมิประเทศอันซับซ้อน เช่นป่าดิบหนองน้ำ ซึ่งเต็มไปด้วยหมอกบดบังสายตา อาวุธหนักเช่นปืนใหญ่แกนหมุนหกลำกล้อง เป็นไปได้แค่เพียงเศษเหล็กเท่านั้น ไม่เพียงแต่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่ยังถ่วงรั้งให้มันช้าลง ทั้งกลายเป็นเป้าหมายใหญ่โตสะดุดตายิ่ง แม้ว่าทางสถาบันจะอนุญาต ลีเหยาก็ไม่เคยคิดที่จะถือปืนกลหนักวิ่งหนีเข้าไปในป่าอย่างแน่นอน ไม่เช่นนั้นใหญ่ไม่ใช่แสหาที่ตายเอง ข้าสามารถพกพาไปได้เพียงอาวุธวิเศษที่สามารถยัดลงในเป้หลังเดินป่าขนาดมาตรฐานใบเดียว ทั้งอาวุธวิเศษทั้งหมดยังจะต้องเลือกจากรายการที่กำหนด แม้ว่าจะสามารถดัดแปลงแก้ไขเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้เวลาเพียงห้าวันเท่านั้น การจะได้รับคะแนน หนึ่งหมื่น หน่วยกิต ดูท่าว่าจะยากเย็นราวกับปีนป่ายขึ้นสวรรค์ ปิดปิดขณะที่มันกำลังขบคิดใคร่ครวญจนศีรษะแทบแตกติงหลิงตังก็ติดต่อเข้ามาทางนกกระเรียนปาน ฮ่า ข้าเพิ่งยื่นสมัครกับทางสถาบันขอเป็นผู้ประสานงานระหว่างสถาบันกับพันธมิตรเพิงดาราในการแข่งขันครั้งนี้ ท่านประมุขพันธมิตรเพิงดาราของข้าเอ๋ยนักพรตมารผู้สุดแสนจะชั่วร้ายและอันตรายอย่างยิ่งหลี่เหยามีคำถามใดๆเกี่ยวกับกฎการแข่งขันหรือไม่ หากมีข้อสงสัยที่ยังไม่ชัดเจนข้าจะอธิบายให้ทีละข้อและหากมีเงื่อนไขใดจะให้ข้าบอกต่อไปยังสถาบันข้าก็จะเป็นตัวกลางให้แต่เงื่อนไขของการชนะได้ถูกกำหนดแน่นอนแล้วจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน ติงหลิงตางกล่าวพางหัวเราะคิกคักนางดูเหมือนว่าจะเพลิดเพลินเป็นอย่างยิ่งกับการชมดูสภาพทุลักทุเลของหลี่เหยาหลี่เหยาทำเป็นหูทวนลมกับประโยคสุดท้ายยกมือลูบคางในตานิ่งค้างเห็นได้ชัดว่ากำลังคุ้นคิดอย่างจริงจังรอจนติงหลิงตังเริ่มจะหาวอดวอดหลายครั้งมันพลันกล่าวว่า เสี่ยวหลิงเจียเนื่องจากการแข่งขันเป็นการจำลองสถานการณ์ต่อสู้จริงและข้าต้องสวมบทบาทยอดฝีมือพรรคมารที่ขวัญกล้าจิตใจละเอียดอ่อนถึงขั้นแทรกซึมเข้าไปอยู่ในค่ายพระของศัตรูเป็นเวลานานถึงสิบกว่าปีเรียกได้ว่าเป็นสายลับชั้นยอดผู้หนึ่งเช่นนั้นจากศักดิ์ฐานะนี้ข้าสามารถยื่นเงื่อนไขบางอย่างที่ไม่ได้ผิดไปจากสามัญสำนึกหรือไม่ ติงหลิงตังงงงันวูบริมฝีปากสีชมพูเชิดขึ้นลองว่ามาให้ชัดเจนแต่เรื่องราวขอบอกไว้ล่วงหน้าว่าข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าฉกฉวยโอกาสจากช่องโหว่ใดๆหลี่เหยายิ้มเล็กน้อยในส่วนลึกของดวงตาทอประกายแวววับเหยียดนิ้วขึ้นหนึ่งนิ้วกล่าวว่าก่อนอื่นใดทั้งหมดข้าจะต้องใช้แผ่นหยกเพื่อขโมยความลับสำคัญของชุมนุมหมัดเหล็กดังนั้นแผ่นหยกนี้สมควรให้ข้าเป็นผู้จัดเตรียมเองถูกต้องหรือไม่ ติงหลิงตังเสยะยิ้มเย้ยหยันกล่าวอย่างภาคภูมิลำพองใจฮึม ข้านึกอยู่แล้วว่าเจ้าจะต้องคิดเล่นลูกไม้กับแผ่นหยกไม่มีปัญหาแผ่นหยกให้เจ้าเป็นผู้หามาก็ย่อมได้แต่มันจะต้องเป็นแผ่นหยกมาตรฐานหนึ่งในห้าชนิดที่ระบุไว้ในรายการอาวุธวิเศษนอกจากนี้หนึ่งวันก่อนการแข่งขันเจ้าจะต้องส่งมอบแผ่นหยกให้แก่พวกเราเพื่อทำการตรวจสอบหลังจากนั้นทางสถาบันจะผนึกไว้ด้วยกระแสความคิดพิเศษเฉพาะเพื่อเป็นตัวแทนความลับสำคัญของชุมนุมหมัดเหล็ก ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเจ้าไม่สามารถยุ่งเกี่ยวกับกระแสความคิดในแผ่นหยกและไม่สามารถทำการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นเจ้าจะต้องดูให้แน่ใจว่าแผ่นหยกที่หามาเป็นแผ่นหยกธรรมดาที่พบเห็นได้ทั่วไปในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรกล่าวโดยสรุปก็คือจะต้องเป็นแบบที่ทุกคนแค่เห็นก็รู้จักทันที เป็นอย่างไรตะลึงเลยละสิ เจ้าเข้าใจว่าสถาบันจะไม่รู้ทันลูกไม้เล็กๆน้อยๆของเจ้าอย่างนั้นหรือ เจ้าเข้าใจว่าการขโมยคะแนนหนึ่งหมื่นหน่วยกิตจากใต้จมูกของหอลายดาบและชุมนุมหมัดเหล็กเป็นเรื่องง่ายดายนักหรือ อย่าลืมว่าข้าผู้เป็นเจียเจี้ยเป็นอดีตผู้นำของชุมนุมหมัดเหล็กจะไม่นิ่งเฉยปล่อยให้เจ้าคดโกงอย่างแน่นอน รออีกสักสองสามวันรอให้เจียเจี้ยว่างงานแล้วจะพาเจ้าไปล่าสัตว์อสูรที่ทางตอนเหนือไม่ดีกว่าหรือ หลี่เหยายังคงไม่หวั่นไหวชูนิ้วที่สองขึ้นมา ข้อสองตามกฎบอกว่าข้าสามารถใช้ได้แต่อาวุธวิเศษในรายการเท่านั้นแต่ข้าว่าเรื่องนี้ไม่ยุติธรรมในฐานะสายลับอันลึกซึ้งเจ้าความคิดข้าสมควรคาดการได้ว่าอาจมีช่วงเวลาที่ต้องหลบหนีเอาชีวิตรอดเป็นระยะทางหลายพันลี้ดังนั้นหากข้าจะหลอมสร้างของวิเศษช่วยชีวิตเอาไว้ล่วงหน้าสักชิ้นสองชิ้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอันใดดังนั้นข้าสมควรได้รับอนุญาตให้ใช้อาวุธวิเศษที่ข้าหลอมสร้างขึ้นเองจึงจะเรียกได้ว่ายุติธรรม จากนั้นเคาะที่หูข้างซ้ายข้าต้องการใช้เครื่องตรวจจับสัตว์อสูรชิ้นนี้นี่เป็นอาวุธวิเศษสนับสนุนเพื่อการเอาชีวิตรอดในป่าไม่มีพลังโจมตีใดๆและจะไม่ระเบิดอย่างแน่นอนเรื่องนี้ทางสถาบันสามารถขอคำยืนยันจากอาจารย์ที่ปรึกษาของข้าได้ ติงหลิงตางเอียงคอคุ้นคิดชั่วขณะก่อนจะพยักหน้ากล่าวว่าตกลงเงื่อนไขนี้ไม่มากเกินไปและเป็นไปตามรูปแบบความคิดของสายลับทางสถาบันสมควรไม่มีข้อขัดข้อง อย่างไรก็ตามเจ้าสิ่งนี้มีอภินิหารจริงๆหรือนี่เช่นนั้นก็หมายความว่าการที่เจ้ากวาดคะแนนหน่วยกิตอย่างบ้าคลั่งในช่วงนี้คงเป็นผลงานของเจ้านี้กระมัง เมื่อใดจะหลอมสร้างให้เหล่าผู้เป็นเจียเจี้ยเล่นด้วยสักอัน หลี่เหยาหัวเราะหิหะ มันยังอยู่ในช่วงทดสอบการต่อสู้จริงยังคงมีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ต้องแก้ไขความเร็วในการจำแนกสัตว์อสูรก็ยังสามารถปรับปรุงได้อีกเล็กน้อยแต่ท่านวางใจเถอะรอให้ข้าแก้ไขข้อบกพร่องทั้งหมดเสียก่อนแล้วข้าจะหลอมสร้างรุ่นพิเศษให้แก่เสี่ยวหลิงเจียอย่างแน่นอน ก้าวจบคำหลี่เหยาชูนิ้วที่สามขึ้นข้อที่สามข้าต้องการข้อมูลโดยละเอียดของผู้เข้าแข่งขัน สองพัน คนของชุมนุมหมัดเหล็กและหอลายดาบซึ่งรวมถึงระดับพลังฝีมือวิชายุทธที่พวกมันฝึกปรือและบันทึกภาพการต่อสู้ของพวกมันข้าต้องการทั้งหมด ติงหลิงตังขมวดคิ้วนิ้วหน้า เจ้าวางแผนอะไรไว้นี่ยายไม่ใช่คดโกงแล้วลีเหยาสั่นศีรษะไม่นี่กลับสมเหตุสมผลมากกว่าเนื่องเพราะข้าเป็นยอดฝีมือพักมารที่แฝงตัวอยู่ในชุมนุมหมัดเหล็กมานานกว่าสิบปีเป็นสายลับที่มีความคิดอ่านละเอียดลึกซึ้งเช่นนั้นในช่วงสิบกว่าปีนี้ข้าจะต้องรวบรวมข้อมูลมากมายเกี่ยวกับศิษย์ของชุมนุมหมัดเหล็กรวมถึงศิษย์ของหอลายดาบซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของชุมนุมหมัดเหล็กก็ควรจะอยู่ในขอบเขตการสืบสวนของข้าด้วย แม้ว่าจะไม่มีจะไม่ถึงกับมีข้อมูลโดยละเอียดของทุกคน แต่อย่างน้อยสำหรับยอดฝีมืออันเด่นล้ำของทั้งสองฝ่ายข้าจะต้องล่วงรู้โดยกระจ่าง ไม่เช่นนั้นก็ไม่สอดคล้องกับการกำหนดตัวละครแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ข้อมูลนี้ไม่ใช่ข้อมูลอันลับสุดยอดอันใด การฝึกฝนประจำวันของนักศึกษาเป็นแบบสาธารณะอยู่แล้วข้าสามารถค้นหาหลักสูตรวิชายุทธที่พวกมันเลือกเรียน หลายคนยังชมชอบ เผยแพร่บันทึกภาพการต่อสู้ลงในกระทู้เพื่ออวดฝีมือ ขอเพียงมีเวลาข้าสามารถสืบหาได้ทุกสิ่งเอง เพียงแต่ตอนนี้เวลาจำกัดยิ่ง ข้าจึงต้องการให้ทางสถาบันช่วยรวบรวมและจัดระเบียบให้แก่ข้าแทน แต่หากว่าเป็นยอดฝีมือพรรคมารที่แฝงตัวอยู่นานสิบปีจริง อาศัยเวลาสิบปีสามารถรวบรวมข่าวสารรายละเอียดโดยไม่รีบร้อน เกรงว่าแม้แต่ยอดฝีมือคนใดเคยเป็นไส้เลื่อนก็ไม่อาจหลุดลอดจากหูตาของมันไปไปได้ ติงหลิงต่างจ้องมองอย่างกังขา ฟังดูมีเหตุผลยิ่ง แต่ไฉนข้ามักรู้สึกว่ามีแผนการร้ายอะไรสักอย่างซ้อนอยู่ หลี่เหยาเย้ยยิ้มเยาะหยัน แน่นอนว่าต้องมีแผนการร้าย หากไม่มีแผนการร้าย อาศัยข้าเพียงคนเดียวจะสู้กับผู้เข้มแข็ง สองพัน คนได้อย่างไร ติงหลิงต่างขบคิดชั่วขณะ จากนั้นพยักหน้ากล่าวว่า เอาเถอะ อย่างน้อยเจ้าก็เกลี้ยกล่อมข้าได้สำเร็จ ข้าจะพยายามช่วยเจ้าต่อรองกับทางสถาบันอย่างเต็มที่ก็แล้วกัน ยังมีเงื่อนไขอื่นอีกหรือไม่ มีอีกเรื่องหนึ่ง ลีเหยายกนิ้วหัวแม่มือขึ้นช้าๆ ในเมื่อศึกชิงถ้วยเหลยทิง เป็นการแข่งขันเพื่อกำหนดการจัดสรรทรัพยากรของสถาบันในปีหน้า ถ้าหากว่าข้าโชคดีชนะการแข่งขัน นั่นหมายความว่าในปีการศึกษาหน้า ภาควิชาหลอมสร้างจะได้รับทรัพยากรมากกว่าภาควิชาวรยุทธ์หรือไม่ ติงหลิงต่างสูดลมหายใจอย่างหนาวเหน็บ เจ้า นี่เจ้าคิดว่าจะชนะจริงๆ แน่นอน ลีเหยากล่าวอย่างเย็นชา หากไม่ชนะ ข้าจะสู้ไปเพื่ออะไร ห้าวันให้หลัง ภายใต้ความมืดมนธนการก่อนรุ่งสาง ในห้องหลอมสร้างไม่มีแสงไฟแม้แต่ดวงเดียว เตาหลอมไทเออรุ่นที่หนึ่ง ดูราวกับป่าเหล็กอันดำมืดมิด ลีเหยานั่งขัดสมาธิอยู่ในส่วนลึกที่สุดของป่าเหล็ก ท่ามกลางความมืดที่มองไม่เห็นแม้แต่นิ้วบนฝ่ามือของตน มีเพียงแสงสีแดงเลือนลางของเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรที่กำลังทำงานด้วยความเร็วสูง ดูไปราวกับมารตาเดียวสุดอันตราย เหลืออีกห้าชั่วโมง การแข่งขันภายในระหว่างน้องใหม่ชิงถ้วยเหลยทิง จะเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการ